ครับสั่งมาช่วงค่ำนะครับสองตัว หมูหันวรรณิภาจังหวัดอุดรครับ สองตัวนี้เราไปส่งนะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งได้ครับศูนย์ แปด สี่ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ สาม สองนะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ หมูหันหนังกรอบๆร้านเราใช้ตะหมูคัด เกรดคุณภาพครับ หนังกรอบอร่อยทุกตัวหมักเครื่องเทศฉ่ำๆนะครับ หอมรับรองไม่มีคาว ขายมานาน ยี่สิบ ปีครับผม ช่วงนี้หน้าร้านไม่ได้เปิด เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีฮะออกไปขายก็ขายยากครับเราก็รับทำตามออเดอร์ที่บ้าน สั่งได้ได้สั่งได้ทุกวันนะครับสั่งได้ตลอดเลย เรามีหมูอยู่ตลอดนะครับ มีไซส์พันห้าถึงสามพันบาทนะครับ แล้วก็ย่างกันใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มีน้ำจิ้มพร้อมทานนะครับเครื่องเคียงเราก็มีขิงดองให้แก้เลี่ยนนะครับ หน้าร้านหน้าร้านจะอยู่ทางออกอุดรหนองคายนะฮะ ก่อนถึงแยกไฟแดงเข้าบ้านผือ สั่งไปไหว้เอาไปแก้บนเอาไปสังสรรค์ ได้หมดเลยครับ เรามีกล่องใส่ให้อย่างดีฮะทั้งตัวหรือว่าให้สับเป็นชิ้นกินพร้อมกินเราก็มีกล่องใส่ให้อย่างดีครับ สดใหม่สะอาดครับ ถ้ารับออเดอร์ก็มารับที่บ้านได้ครับหรือนัดรับที่ไหนก็ได้ บ้านเราก็จะอยู่ไม่ไกลจากร้านนะประมาณสองกิโลครับเข้ามาทางแยกบ้านผือสองกิโลนะฮะ หาไม่ยากครับ สะดวกสบาย สอบถามได้นะครับทุกคน กรอบๆเลยครับ ฉ่ำๆ